บาส ปอปอต้านไม่ไหวพ่ายคู่ผสมญี่ปุ่นร่วงตกรอบก่อนรองโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ บาส ปอปอเดชาพล พัววรานุเคราะห์กับทรัพย์สิริ แต้รัตนชัยต้านไม่ไหวพ่ายคู่ผสมญี่ปุ่นจอดป้ายรอบก่อนรองชนะเลิศโอลิมปิกเกมปารีส สองพันยี่สิบสี่ การแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ หรือโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสโดยกีฬาแบดมินตันที่สนามปอร์ตเดอลาชาเปลอารีนาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาในประเภทคู่ผสมรอบ แปด ทีมสุดท้ายระหว่างเดชาพล พัววรานุเคราะห์จับคู่กับทรัพย์สิริ แต้รัตนชัยคู่มือ หก ของโลกจากไทยพบยูตะวาตานาเบะกับอาริสะฮิกาชิโนะคู่ผสมมือ ห้า ของโลกจากญี่ปุ่น ผลงานก่อนพบกันเดชาพล พัววรานุเคราะห์กับทรัพย์สิริ แต้รัตนชัยคู่ผสมมือ หก ของโลกจากไทยทำผลงานรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ชนะเนเธอร์แลนด์ สองถึงศูนย์ เกม ชนะแอลจีเรีย สองถึงศูนย์ เกม และแพ้เกาหลีใต้ หนึ่งถึงสอง เกม เก็บ สอง คะแนนเข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่มต้องไปพบกับคู่ผสมแชมป์กลุ่มยูตะวาตานาเบะกับอาริสะฮิกาชิโนะคู่ผสมมือ ห้า ของโลกจากญี่ปุ่นผลงานรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม ซี ชนะ สอง นัดรวด ชนะไต้หวัน สองถึงศูนย์ เกม และชนะฮ่องกง สองถึงหนึ่ง เกม เก็บ สอง คะแนนเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม สำหรับผลเกมแรกเริ่มต้นเกมเป็นทางฝั่งบาส ปอป้อโจมตีไวออกนำไปก่อนต้นเกมถึง สิบเอ็ดถึงสอง โดยทางยูตะกับอาริสะพยายามไล่จี้เข้ามาจนเหลือเพียง สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ก่อนที่อาริสะจะทำแต้มตีเสมอ สิบเก้าถึงสิบเก้า แต้มถัดมาปอป้อตบให้ออกนำ ยี่สิบถึงสิบเก้า แต่จังหวะถัดมาบาสพยายามวางลูกไม่ผ่านเน็ตเสมอกันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบ ต้องดิวกันต่อแต่เป็นความเด็ดขาดของทางญี่ปุ่นพลิกกลับมาปิดเกมแรกไปได้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด คะแนนเกมที่สองคู่ผสมจากญี่ปุ่นยังทำได้ดีกว่าขยับแต้มนี้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมใส่บาสกับปอปอถึง สิบถึงหนึ่ง แม้ว่าคู่ผสมจากไทยจะพยายามทำแต้มไล่มาเป็น เจ็ดถึงสิบสี่ แต่ก็ไม่ทันยูตะกับอาริสะทำคะแนนปิดเกมย้ำชัยชนะ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ทำให้เดชาพล พัววรานุเคราะห์กับทรัพย์สิริ แต้รัตนชัยคู่ผสมมือ หก ของโลกจากไทยพ่ายยูตะวาตานาเบะกับอาริสะฮิกาชิโนะ ศูนย์ถึงสอง เกม ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม และ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตามยูตะวาตานาเบะกับอาริสะฮิกาชิโนะคู่ผสมมือ ห้า ของโลกจากญี่ปุ่นเข้าไปรอพบผู้ชนะในรอบรองชนะเลิศระหว่างเจิ้งซือเว่ยกับหวงหยาเฉียงคู่มือหนึ่งของโลกจากจีนหรือเฟิงหยานเจ๋อกับหวงตงปิงคู่มือสองของโลกจากจีน จุลพันธ์โวลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตหนึ่งชั่วโมง สำเร็จแล้ว สองจุดสาม ล้านคน จุลพันธ์โวลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตหนึ่งชั่วโมง สำเร็จแล้ว สองจุดสาม ล้านคนคาดวันแรกไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านคนชคนเตรียมแลกเป็นเงินสดไม่ฉลาดชี้ไม่ควรทำ วันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกเจ็ด ที่รัฐสภานายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รมช.คลังแถลงถึงการเปิดลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตวันนี้วันแรกว่าเมื่อเวลา แป ถึง เก้านาฬิกาที่ผ่านมาได้มีการเปิดเริ่มลงทะเบียนให้กดขอรับสิทธิ์ในโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัลวอลเล็ตภายหลัง หนึ่ง ชั่วโมงหลังจากเปิดลงทะเบียนมีประชาชนขอเปิดรับสิทธิ์และผ่านกระบวนการขั้นตอนการขอรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว สองจุดสาม ล้านคนทั้งนี้มีคนเข้าสู่ระบบค่อนข้างเยอะและแน่นอนว่าในช่วงต้นอาจจะมีการขัดข้องบ้างเรียกว่ากระแสไฟฟ้ามันดีดเพราะทุกคนเข้าสู่ระบบพร้อมกันค่อนข้างมากขณะนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างคลี่คลายและแก้ไขไปตามจุดสำหรับประชาชนที่ประสบปัญหาบางคนโหลดแล้วค้างเกิดได้จากคนเข้ามาเยอะระบบการรอคิวทำงานก็ต้องรอเป็นวินาทีหรืออาจจะเป็นนาทีแต่ถ้าเกิดว่าค้างจนรู้สึกว่านานเกินไปก็มีข้อแนะนำจากทีมเทคนิคว่าให้ดำเนินการด้วยการลบแอปพลิเคชันแล้วโหลดลงใหม่เพราะอาจจะมีข้อมูลเก่าคงค้างในการโหลดก่อนหน้าก็จะได้เป็นแอปพลิเคชันทางรัฐเวอร์ชันใหม่ อย่างไรก็ตามคาดว่าวันนี้ตัวเลขผู้ลงทะเบียนจะไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านคนในวันแรกและเป็นตัวเลขที่น่าพอใจ ทั้งนี้กระบวนการในการลงทะเบียนสำหรับโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเปิดสำหรับคนที่มีสมาร์ทโฟนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนซึ่งยังมีเวลาที่ยังดำเนินการได้หลังจากนี้เมื่อคนกระจายตัวการลงทะเบียนไปในแต่ละช่วงเวลาการโหลดของตัวแอปพลิเคชันก็จะดีขึ้นและก็จะรองรับได้ตามจำนวนที่ต้องการนายจุลพันธ์กล่าวว่าขณะนี้มีศูนย์บริการทั้งศูนย์ไอทีชุมชนของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี เอส ทั่วประเทศประมาณ ห้าพัน แห่งและเบอร์โทรศัพท์สายด่วน สิบเอ็ด สิบเอ็ด สำหรับการสอบถามข้อมูลและพูดคุยปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อนำไปแก้ไขซึ่งในวันนี้ทางกระทรวง ดี เอส กระทรวงการคลังและสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลตั้งวอร์รูมขึ้นมาเพื่อติดตามการดาวน์โหลดของประชาชนอยู่ตลอดเวลาซึ่งขณะนี้อยู่ในสถานการณ์ปกติส่วนที่มีการรับแลกเงินดิจิทัลเป็นเงินสดนั้นนายจุลพันธ์กล่าวว่าไม่น่าจะเกิดเร็วขนาดนั้นเพราะเงินยังไม่ถึงมือเลยตอนนี้แลกยังไม่ได้เพราะเงินยังไม่มีเป็นไปไม่ได้ซึ่งเราก็ติดตามอย่างใกล้ชิดซึ่งมูลค่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทในดิจิทัลวอลเล็ตเท่ากับเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่เราถือเป็นแบงค์ไม่แตกต่างเพราะฉะนั้นการไปแลกลดก็ขาดทุนก็ไม่ควรทำไม่ฉลาดนายจุลพันธ์กล่าวนายจุลพันธ์กล่าวว่าระบบทั้งหมดจะถูกบันทึกและสามารถตรวจสอบได้หากเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาจริงก็ต้องถูกดำเนินคดีอาญาจึงขอเตือนไว้และคิดว่าไม่มีคนทำมากเท่าไหร่ยืนยันรัฐบาลจะดูแลอย่างรอบคอบและไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นซึ่งได้ใช้นโยบายทางการคลังมากระตุ้นเศรษฐกิจและในความยืดหยุ่นของกรอบนโยบายทางการคลังที่ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีความเสี่ยงและไม่ได้น่าห่วงวันนี้จะใช้การกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้เศรษฐกิจโตขึ้นในระดับที่เหมาะสมและเป็นประโยชน์กับประชาชนทั่วประเทศหรือเราจะรอให้เกิดวิกฤตก่อนรัฐบาลเลือกที่จะป้องกันไม่ให้ปัญหาวิกฤตเกิดขึ้นด้วยการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้มากกว่านายจุลพันธ์กล่าว ส่วนกรณีที่มีการย้ายทะเบียนบ้านจากต่างจังหวัดเข้ามาใช้สิทธิ์ในกรุงเทพยืนยันว่าสามารถย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่ในที่อยู่ปัจจุบันได้ก่อนลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทแต่รัฐไม่สามารถอนุโลมให้ใช้ในที่อยู่พื้นที่ปัจจุบันที่ไม่ตรงกับทะเบียนราษฎร์ได้